เรื่องความสวยความงามแน่นอนผู้หญิงทุกคนก็บปาดถนาให้ตนเองนั้นงดงามดูดีอยู่ตลอดเวลาอย่างแน่นอนเนาะคือสําหรับจันสดาเองก็ถือว่าเขากับปาดถนาเป็นความฟฝฝันได้ยังน้อยถ้าผู้ใดอาจจะเคยเห็นจันสดาตอนอยังน้อยประมาณหกปีเก็ปีแปดปีก็จะเป็นโตนน้อยเจจอยดำๆเละๆ,ละๆ,ละๆว่าซ้าเพะวอยขึ้นสมัยตะกี้จันสดาก็ให้ท้ายให้นาจอยเมต้บอกจเนาะถือว่า ถือว่าอยู่ในช่วงนั้นแต่ตนเองบริยุดความฝันนะ้ฉะนั้นจันทราอยากจะบอกว่าท่านนั้นมีความฝันนั้นเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์เพราะว่าอย่างมันจะใส่ท่านนั้นต่อเติมไปหาเป้าหมายและไปสู่การลงมือเฮ็ดน,นั่นเองหรือว่าไงถ้าจะเบาในกฎของจักรวาลก็จะบาถึงกฎของพลังงานแห่งการดึงดูดเท้าคิดสิ่งใดเขาก็จะได้สิ่งนั้นเขาปาถนาสิ่งใดเขาก็จะได้สิ่งนั้นถึงว่ามันอาจจะซาได้ก็ดีก็ที่เขาบป่ปารถนานหรือบ่คิดเลยพอตอนอยังน้อยจันทราก็มีความฝันนั้นว่าตนเองกบ,บงนัระ ตูนแน่อยากจะเป็นเจ้าหญิงอยากเป็นซินโดนเนรา่าอยากงดงามอยากแบบว่ามีความฝันแบบตะกี้นะอันนี้จะมาว้าสุฟังในะบทเคยว้าสุ่ไผฟังเนาะตอนอยังน้อยอาจจะประมาณแปดปีสิบปีนะี่แหละก็คิดว่าโอ้ยอยากแบบอยากใส่ชุดคือเจ้าหญิงอยากงดงามอยากมีตู้เสื้อผ้าไรออกมาเสื้อผ้าเต็มไคออกมามีเครื่องประดับมีเกิดบางเรียนมีกระเป๋าเต็มเป็นตู้หรือว่าสามารถเข้าไปแล้วคือห้อง บุว่าผู้อื่นอาจจะฝันือจะดาเนะาแตสดาฝันตอนอยังน้อยว่าโอ้อยางมีแบบนี้คือมีความสุขสมหงดงามคือึ้นมาอยากใส่เกือบเลือกใส่สุดเป็นคือเจ้าหญิงว่าเจะสั้นดีเนาะอันนั้นก็ถือว่าเป็นความไฟฝันตอนอยังน้อยจะถามว่ามโหสปัจจุบันนี้เป็นเท่าไหรเออเนี่ยไรที่เป็นเจ้าหญิงก็ต้องได้เหตุแต่พอจะตีง,งดงามไปดูดีก็ต้องได้เหตุประดับประดาง,งดงามมาสั้นเพราะว่าเขาก็ ทุกคนนอกมีความงดงามตามแบบของภัยของลาวนั่นเองเพียงแต่บาเขาเบิ่งเห็นในคุ้นคาในัต๋องเขาแล้วก็มาต่อเติมเลนะั่นแหลเขามีความสุขเนี่ยพอเขา,าจะเห็ดหเขาสดใสงดงามดูดีมันกับโบได้เห็ดอย่างพิษ ผายนะมันก็เป็นตัวของเฮาเขามีความสุขในรูปแบบของเฮาและจันสดากระเสือบาลหลายคนก็ะปาดถนาดอยากให้ตัวเองนั้นดูดีงดงามสนัานสิ่งใดที่จะงดง,งามดูดีก็ให้เลยเต็มที่เขามีความสุขแล้วก็แล้วเนาะและอีกหนึ่งกลักในเรื่องราวนี้จันสดาอยากให้ทุกคนนั้นมีความไฟฝันหรือว่างไงว่าเขาอยากได้สิ่งใดให้เขียนมันลงไปเลยเนาะเขียนสนาดเท่ยเลยซึ่งมุดว่าคอยอยากได้แบบนั้นแบบนี้คอยอยากได้แบบ แนวเดวที่เป็นความฝันของเขาน่ะจันสดาเสื้อวาถาทานั้นเขียนไปแหละแน่นอนว่ามือ้อนึงมันอาจจะเกิดเป็นความคิดไปแล้วมันจะลงมือไปสู่การกระทําและเป้าหมายแล้วมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเพราะว่าสิ่งนี้จันสดานี่เคยเห็ดมาก่อนหน้านั้นแล้วโดยที่วายังบ่ได้อ่านเรื่องปึ้มกด เขตของแห้งดึงดูดหรือบ่ได้อ่านเรื่องปึ้มอันใดใดทังสิ้นเลยเนาะเพียงแต่เป็นความไฟฝันยังน้อยแลกจากสดากระเสือตลอดว่าโอ้เมื่อนหนึ่งค่อยสิกดงามค่อยสิดูดีค่อยชิมีเสื้อผ้างามๆแตม่ m o ฮอดปัจจุบันยังความว่าลายอิลี <laughs> <laughs> ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจดีใจของเขามันเกิดเป็นความสุขเล็กๆ,ๆน้อยๆนั่นเนองเนาะจากสดาคิดว่าถาทานนั้นมีความฝันแล้วนั้นโมเมนต์สิ่งทีน่าอายหรือโมเมนต์สิ่งที่แบบ พิดปกติเเลยแต่เป็นสิ่งที่ดีหลายกลัวที่ว่าเขาทุกคนนะ่ะมีความฝันนะดีนะเพราะเขาจะได้มีเป้าหมายเพราะถ้าเขาบมีความฝันเขาจะปล่อยวันเวลานะัผ่านไปซื่อๆล้วมือหนึ่งมันก็บแบบกับ่มีอย่างเช่นะเขามีความฝันเป็นสิ่งที่ดีที่สนะุดเนาะฝันเอาไว้เขาจะเค็ดากได้แบบไหก็เคียนลงไปนะปรารถนาว่าจะเป็นการไฟฝันความสุขความงดงามในชีวิตไฟฝันครูครองไฟฝันครอบครบัวแบบไหเขียนลงไปเลยแล้วก็ปล่อยหัวใจให้วางไปนั่นเองเนาะแล้วก็ฮ็ดสิ่งดีๆต่อไปเพราะจย์สุดาเสื้อว่า ถ้าเฮาเป็นคนดีมีความมุ่งมั่นเพียงพอเนาะในโลกนี้ในจักรวาลนี้มันจะเข้าข้างแต่สิ่งดีๆและมันจะมอบแต่สิ่งที่ดีให้เฮานั่นเองเนาะถ้าท่านคิดสิ่งใดแล้วเฮามีความสุขใจจะสุดาวาเตนทีเพราะเขาคิดในเรื่องนี้มันบ่ได้ทห้เฮาทุกทรมานดิมันเฮาฝันไปเฮาจินตนาการเฮาก็มีความสุขอีกก็ดีก็เฮาจะตัดปุลาไปคขึ้นแนวลบหรือไปขึ้นแนวแนวนี่บ่ดีหรือจะไปคิดให้้อื่นบ่ดีมันเสียเวลาจะสื่อเฮามาคินแนวนี้ดีกวอามันจะส่งผลดีกับเฮาก็จะลืม ไฟฝันจินตนาการหาสิ่งดีดีลืมเป็นสิ่งที่ที่สิ่งใดที่ทานนั้นฝานถนานั่นเองเนาะเพราะว่าจสัสศดาเสือวาทานจะได้หับแนนอนตาแค่ว่าจะสร้างหรือจะใบเท่านั้นและก็อย่าลืมอย่าเลิกล่มความไฟฝันความคิดของเฮาและอยากให้มันก้าวขึ้นมาสู่ความจริงใบก็ต้องอย่าลืมลงมือเหตุเฮียนหูพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลานั่นเองถ้าคิดว่าสิ่งที่จัตสดาว่าไปดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ share, หรือจะกดติดตามพเพจจัตสดาพาเลยก็ได้ค่ะจะเลยกอหูครูความสุข ไปพร้อมๆกัน